สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะวันนี้แม่บ้านขายพระนะคะพี่วันนี้แม่บ้านนะคะพี่คะพบกันกับ EP แบ่งปันยามเย็นของเรานะพี่นะ400 บาท 3 องค์ 1,000 นะคะพี่ ฝากให้พี่ที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยนะคะสำหรับช่องทางในการติดต่อค่ะ 0849158065 ค่ะมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะคะ สนใจนะคะพี่สามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะพี่เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์นะคะแอดไลน์กันเข้ามาที่เบอร์โทรนี้ได้เลยค่ะพี่ 0849158065 ค่ะไลน์แม่บ้านชื่อโรสนะคะพี่สระโอรอเรือสอเสือค่ะถูกอกถูกใจสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาจ้าวันนี้ก็มีพาพี่รับชมกัน1ชุดสำหรับรอบเย็นนะคะพี่นะเรามาดูหมายเลขที่1นะคะพี่นะเป็นเหรียญหลวงพ่อท้วมนะคะพี่ขา เป็นทรงห้าเหลี่ยมด้านบนเป็นรูห่วงห้อยหลวงพ่อท้วมค่ะพี่ เหรียญเก่าๆหลวงพ่อท้วมเก่าสวยสภาพนี่นะคะพี่แบบนี้เลยค่ะผ่านการใช้งานนะพี่นะพ่อท้วมวัดเขาโบสถ์ค่ะพี่ นี่ค่ะเก่าสวยค่ะ แบ่งปันให้พี่ FC นะพี่นะเหรียญหลวงพ่อท้วมนะคะพี่แบ่งปันอยู่400 บาท 3 องค์ 1,000 ค่ะหมายเลขที่2เป็นหน้าเสือนะคะพี่นี่เลยค่ะ เก่าสวยเลยนะคะพี่นั่นรุ่นพิเศษปี56ค่ะพี่ หลวงปู่หนูวัดไผ่สามเกาะนะคะพี่นะ หน้าเสือหลวงปู่หนูนะคะพี่ขานี่พี่มาแบบนี้นะคะพี่นะ อำเภอบ้านโป่งนะคะพี่ มีร่องรอยการตอกโค้ดเขียนว่ารุ่นพิเศษนะคะพี่ขาเก่าๆเลยค่ะ แบ่งปันพี่ FC นะคะพี่จ๋าเป็นหน้าเสือเนาะพี่เนาะ หน้าเสือหลวงพ่อหนูหลวงปู่หนูนะคะพี่แบ่งปันอยู่400 บาทจ้ะ หมายเลขที่3ค่ะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อเพชรนะคะพี่หน้านี่เลยค่ะ เหรียญหลวงพ่อเพชรนะคะพี่วัดวชิระประดิษฐ์นะคะพี่หลวงพ่อเพชรค่ะด้านหลังมีอักขระลายยันต์นะคะพี่นะ หลวงพ่อเพชรวัดวชิระประดิษฐ์ค่ะพี่เก่าสวยนะคะพี่นะเป็นเหรียญเก่าๆสภาพใช้หลวงพ่อเพชรค่ะแบ่งปันที่พี่ FC นะคะพี่ขาที่400 บาทค่ะหมายเลขที่4นะคะพี่เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านค่ะ เนื้อว่านหลวงปู่ทวดนะคะพี่จ๋าเก่าสวยเลยค่ะ แบ่งปันอยู่400 บาทนะคะพี่ขา3 องค์ 1,000 ค่ะพี่ ถูกใจสนใจนะคะด้านหลังมีแร่โรยแบบนี้ค่ะพี่เก่าสวยเลยค่ะพี่ แร่โรยเยอะๆเลยนะคะพี่นะ ปู่ทวดเนื้อว่านนะคะพี่นะเก่าสวยเลยค่ะใต้ฐานนะพี่นี่เลยค่ะแบ่งปันพี่ FC อยู่ที่400 บาทนะคะพี่จ๋าเก่าๆแบบนี้400 บาทค่ะหมายเลขที่5เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดพุทธซ้อนนะคะพี่นะ นี่นะคะพี่คะเก่าสวยเลยค่ะ เหรียญหลวงปู่ทวดนะพี่นะเป็นเหรียญพุทธซ้อนค่ะพี่ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะพี่ขาเป็นเหรียญพุทธซ้อนเก่าๆค่ะ แบ่งปันให้พี่ FC นะคะพี่จ๋า เหรียญพุทธซ้อนหลวงปู่ทวด400 บาทค่ะพี่เก่าๆเลยนะคะพี่นะด้านหลังเป็นสถูปเก่าสวยนะคะ อ่ะหมายเลขที่6ค่ะ6เป็นพระเนื้อผงวัดสามปลื้มนะคะพี่นี่ค่ะ เนื้อผงวัดสามปลื้มนะคะพี่ขาเก่าๆเลยค่ะพี่ แบ่งปันอยู่400 บาทนะคะพี่ขา1องค์400 บาท3องค์ 1,000 ค่ะพี่มีแมงอะไรไม่รู้ไต่อยู่ด้านหลัง1ตัวนะคะพี่จ๋าอ่ะ มาแบบนี้ลงให้ชมแบบนี้นะคะพี่นะ เป็นพระเนื้อผงวัดสามปลื้มค่ะพี่แบ่งปันอยู่400 บาทค่ะอ่ะหมายเลขที่7เป็นเตารีดหลวงปู่ทวดค่ะพี่เนื้อหาเก่าๆค่ะ นี่นะคะพี่ขามาพร้อมเลี่ยมค่ะพี่ เตารีดหลวงปู่ทวดด้านหลังเขียนว่าชอจิ่งนะพี่มีชอจิ่ง2ตัวแล้วก็ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้เขียนมาแบบนี้นะคะพี่นะอ่ะเตารีดหลวงปู่ทวดหลังชอจิ่งนะคะพี่พร้อมการเลี่ยม400 บาทค่ะหมายเลขที่8เป็นปิดตาสายวัดสะพานสูงค่ะพี่องค์ใหญ่ๆนะคะพี่นะองค์นี้องค์ใหญ่นะคะพี่ มีร่องรอยการลงรักเก่าๆค่ะ แบ่งปันพี่ FC นะคะพี่นะ นี่นะคะพี่ แบ่งปันพี่ FC อยู่ที่400 บาทนะคะพี่ขานี่เป็นพระปิดตาสายวัดสะพานสูงค่ะ400 บาทนะคะพี่ขาถูกใจสนใจสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะพี่ นี่ค่ะใต้ฐานมีเป็นรูแบบนี้นะพี่นะ1องค์2องค์แม่บ้านส่งให้ทุกรายการนะคะหมายเลขที่9ค่ะพี่เป็นรูปถ่ายหลวงพ่อกวยนะคะพี่นะ หลวงพ่อกวยขาวดำเก่าๆค่ะพี่ด้านหลังสิงห์นะพี่นะ รูปถ่ายหลวงพ่อกวยหลังสิงห์ค่ะ เก่าสวยนะคะพี่แบ่งปันพี่ FC เลยนะจ๊ะพี่จ๋าอยู่ที่400 บาทนะคะพี่นะอ่ะหมายเลขที่10ค่ะ เป็นสมเด็จอระหังนะคะพี่เก่าๆพี่จ๋ามีร่องรอยการลงรักนะคะพี่นะปิดทองค่ะพี่รักร่อนออกแล้วเห็นเนื้อด้านในเป็นสีออกขาวๆแบบนี้ค่ะ ยันหลังประมาณนี้นะคะพี่นะ นี่เป็นสมเด็จอระหังค่ะพี่เก่าสวยเลยนะคะพี่จ๋า แบ่งปันพี่ FC อยู่400 บาทนะพี่นะ3องค์ 1,000 ค่ะถูกใจสนใจสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะหมายเลข11เป็นแพะนะคะพี่นะ แพะนะคะพี่ขาเขาแกะรูปแพะมีรอยจานอุดข้างตรงกลางแบบนี้นะคะพี่นะ รอยจานชัดสวยค่ะพี่จ๋าชัดสวยเก่าๆสวยๆเลยค่ะพี่ นี่เป็นแพะเขาแกะนะคะพี่จ๋าแบ่งปันพี่ FC อยู่ที่400 บาทนะคะพี่นะ นี่ค่ะพี่ใต้ฐานมีร่องรอยกันจานนะคะพี่จ๋าถูกอกถูกใจพี่ท่านใดสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามานะคะพี่นะ1องค์2องค์แม่บ้านส่งให้ทุกรายการนะคะพี่หมายเลข12นะคะพี่คะเหรียญพ่อท่าน เหรียญหลวงพ่อเดิมแล้วก็หลวงพ่อคล้ายนะคะพี่ขา2483ค่ะพี่ เป็นเหรียญเก่าๆนะพี่นะหลวงพ่อเดิมกับหลวงพ่อคล้ายนะคะพี่ขาเก่าสวยเลยค่ะ นี่นะคะด้านหลังเขียนมาแบบนี้ค่ะพี่ มีอักขระลายยันต์นะคะพี่จ๋า เก่าสวยนะพี่นั่นเหรียญหลวงพ่อเดิมกับหลวงพ่อคล้ายค่ะพี่ แบ่งปันให้พี่ FC อยู่ที่400 บาทค่ะพี่จ๋า3องค์ 1,000 ค่ะ หมายเลข13เหรียญหลวงพ่อคูณค่ะพี่ เหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทธโธปี 2517 นะคะพี่นะ เก่าสวยค่ะพี่เหรียญหลวงพ่อคูณปี 17 นะคะพี่จ๋าเก่าๆนะพี่นะ เก่าสวยสภาพก็ประมาณนี้เลยค่ะแบ่งปันให้พี่ FC อยู่400 บาท3องค์ 1,000 ค่ะพี่ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามานะคะพี่นะ เหรียญหลวงพ่อคูณปี 2517 400 บาทหมายเลข13ค่ะ14เป็นพระปิดตานะคะพี่ขาปิดตาหลวงปู่โต๊ะค่ะพี่ พระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะพี่นะเก่าๆเลยค่ะ แบ่งปันที่พี่ FC นะพี่ขาด้านหลังเขียนว่าหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะพี่นะเก่าสวยค่ะ แบ่งปันให้พี่ FC อยู่ที่400 บาท3องค์ 1,000 นะคะพี่นะอ่ะหมายเลข15เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะพี่ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่ขาเก่าๆเลยค่ะ เป็นรูปหล่อเก่าๆมีคราบแดงๆนะคะพี่นะ องค์นี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะพี่จ๋า เก่าสวยนะคะพี่แบ่งปันพี่ FC อยู่400 บาทจาก3องค์ 1,000 นะคะ ถูกใจสนใจสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามานะพี่นะ 0849158065 ค่ะ มีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะคะนี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินหมายเลข15ค่ะ16นะคะพี่มาแบบนี้ค่ะ อันนี้เขียนว่าหลวงพ่อเงินเหมือนกันนะคะพี่นะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่นะ นี่นะจ๊ะพี่จ๋าเก่าๆค่ะพี่รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่ แบ่งปันอยู่400 บาทนะคะพี่ขา3องค์ 1,000 ค่ะ ถูกใจสนใจสามารถต่อสายทักไลน์ด้านใต้ฐานมีการต่อโค้ดมาแบบนี้ค่ะพี่555แล้วก็ภาษาจีนนะคะพี่จ๋า อุดกิ่งนะคะพี่อ่ะด้านหลังตรงนี้เขาเขียนว่าหลวงพ่อเงินนะคะพี่อ่ะ กิ่งดังนะคะพี่ขาหมายเลข16ค่ะแบ่งปันให้พี่ FC เลยนะคะพี่หน้าที่400 บาทค่ะพี่ นี่เป็นหมายเลข17นะคะพี่หน้าหมายเลข17ค่ะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะคะพี่ขาพ่อกลั่นเก่าสวยสภาพก็ประมาณนี้ค่ะพี่ผ่านการใช้งานพ่อกลั่น2469นะคะพี่จ๋าเก่าๆแบ่งปันพี่ FC อยู่ที่400 บาทค่ะพี่ถูกใจสนใจสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะพี่เหรียญหลวงพ่อกลั่นนะคะ อ่ะหมายเลข18ค่ะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเขียนค่ะพี่หล่อโบราณหลวงพ่อเขียนนะพี่นะ หล่อโบราณหลวงพ่อเขียนค่ะพี่เก่าๆเลยค่ะ นี่นะคะพี่ รูปหล่อโบราณหลวงพ่อเขียนค่ะ หล่อโบราณหมายเลข18นะคะพี่หลวงพ่อเขียนค่ะ นี่เป็นใต้ฐานนะคะพี่ขาใต้ฐานเป็นลักษณะแบบนี้นะพี่นะ นี่ค่ะมีรอยจานนะคะพี่ รูปหล่อโบราณหลวงพ่อเขียนมีร่องรอยการจานค่ะพี่เก่าๆแบ่งปันอยู่ที่400 บาทหมายเลข18ค่ะ19เป็นพระปิรันนะคะพี่องค์นี้เป็นพิมพ์สี่เหลี่ยมค่ะ พระปิรันพิมพ์สี่เหลี่ยมเก่าสวยค่ะ แบ่งปันอยู่ที่400 บาทนะคะพี่นะ ถูกใจสนใจสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะพี่นี่เป็นพระปิรันค่ะพี่แบ่งปันอยู่400 บาทค่ะเก่าๆสวยๆนะคะพี่นะติดต่อกันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะอ่ะหมายเลขที่20ค่ะพี่เป็นแหนบนะคะพี่ค่ะแหนบพระพรหมนะคะพี่นะ เป็นแหนบพระพรหมเก่าๆนะคะพี่พ.ศ. 2555นะคะพี่นะ นี่นะคะจังหวัดอยุธยาเขียนมาแบบนี้ค่ะพี่ วัดประดู่ทรงธรรมนะคะพี่นะ เป็นแหนบนะคะพี่ขาแหนบ พระพรหมนะพี่นะปี55ค่ะพี่วัดประดู่ทรงธรรม400 บาทค่ะหมายเลข21ค่ะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะพี่นะนี่ค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ขาเก่าๆแบบนี้เลยพี่ แบ่งปันพี่ FC อยู่ที่400 บาทนะคะพี่จ๋าเก่าสวยเลยค่ะ นี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมเก่าสวยนะพี่นะ400 บาท3องค์ 1,000 ค่ะ นี่ค่ะพี่เก่าๆแบบนี้เลยนะพี่ชมเนื้อหานะพี่นะ นี่ค่ะพี่แบ่งปันอยู่400 บาทนะคะพี่ขารูปหล่อหลวงพ่อเดิมค่ะหมายเลข21 400 บาทค่ะ22นะคะพี่เป็นเหรียญนะพี่นะ เหรียญหลวงพ่ออินนะคะพี่ขาหลวงพ่ออินวัดสัตนาถนะคะพี่ เป็นพิมพ์เป็นเหรียญเสมาเก่าๆนะพี่นะหลวงพ่ออินวัดสัตนาถ2472ค่ะพี่อันนี้เป็นข้อมูลจากเจ้าของนะคะพี่นะ สอบถามเข้ามาอีกทีนะคะพี่จ๋า24773ค่ะพี่ นี่นะคะ เหรียญหลวงพ่ออินวัดสัตนาถ2473ค่ะพี่ เก่าสวยแบ่งปันให้พี่ FC อยู่ที่400 บาทนะคะพี่นะอ่ะหมายเลขที่23ค่ะ เป็นขุนแผนนะคะพี่ขุนแผนหลวงปู่ทิมค่ะ ด้านหลังฝังตะกรุด1ดอกนะคะพี่นะเป็นเนื้อหาออกสีทองทองแบบนี้นะพี่นะ นี่ค่ะพี่เก่าสวยเลยค่ะ ด้านหลังมีตะกรุด1ดอกนะคะพี่จ๋าเก่าๆค่ะ แบ่งปันให้พี่ FC ที่400 บาทนะคะพี่หน้าเก่าสวยแบบนี้400 บาทเลยค่ะพี่ ถูกใจสนใจนะคะพี่หน้าต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะ ขุนแผนหลวงปู่ทิมด้านหลังฝังตะกรุดนะคะพี่จ๋า400 บาท3องค์ 1,000 ค่ะ24นะคะพี่เป็นเหรียญเม็ดแตงหลวงปู่ทวดค่ะ นี่นะคะพี่เหรียญเม็ดแตงหลวงปู่ทวดนะคะพี่ขา เป็นเหรียญเก่าๆสภาพประมาณนี้เลยนะพี่นะผ่านการใช้งานค่ะพี่ ด้านหลังนะคะพี่ขาเป็นพระอาจารย์ทิมค่ะ แบ่งปันอยู่400 บาท3องค์ 1,000 นะคะพี่ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะ นี่นะคะพี่เป็น เหรียญเม็ดแตงหลวงปู่ทวด400 บาทค่ะ25นะคะพี่เป็นซุ้มกอนะคะพี่ขาเก่าๆมีร่องรอยการบินนะพี่นะ มาแบบนี้ลงให้ชมแบบนี้ค่ะพี่บินบินหักหักนะคะพี่ขาต้องแจ้งก่อนมาแบบนี้ค่ะพี่ เก่าสวยนะคะพี่นะเป็นซุ้มกอค่ะพี่ เนื้อหาเก่าๆนะคะแบ่งปันให้พี่ FC อยู่ที่400 บาท3องค์ 1,000 ค่ะ ถูกใจสนใจนะคะพี่ขา สามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะ1องค์2องค์ส่งทุกรายการนะคะพี่นะอ่ะ26ค่ะพี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อมุ้ยค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อมุ้ยเก่าๆนะคะพี่ เก่าสวยนะคะ แบ่งปันพี่ FC ค่ะพี่รูปหล่อหลวงพ่อมุ้ยแบ่งปันอยู่ที่400 บาทค่ะพี่จ๋า3องค์ 1,000 นะพี่นะหมายเลขที่26ค่ะเก่าสวยค่ะหมายเลข27นะคะพี่นี่ค่ะ เป็นเหรียญหล่อเป็นเหรียญหล่อสมเด็จเนาะพี่เนาะหลวงพ่อมุ้ยนะคะพี่นะ องค์เล็กๆค่ะพี่จ๋าเหรียญหล่อสมเด็จหลวงพ่อมุ้ยนะคะพี่ องค์เล็กๆค่ะพี่ขาเก่าๆเลยค่ะ แบ่งปันด้านหลังนะพี่นะมีเขียนว่าพ่อมุ้ยแบบนี้ค่ะพี่400 บาทนะคะพี่ขา3องค์ 1,000 ค่ะ ถูกใจสนใจสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามานะคะพี่นะ1องค์2องค์ส่งทุกรายการค่ะรูปภาพไม่ชัดเจนกราบขอโทษขออภัยค่ะพี่ รบกวนพี่ๆโทรหรือทักไลน์มานะพี่นะ084-915-8065 ค่ะ มีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีนะคะพี่นะไม่ว่าจะเป็นแบบโอนหรือปลายทางส่งฟรีทุกระบบนะคะพี่อ่ะ28ค่ะพี่28เป็นพระปิดตาหลวงปู่โตะนะคะพี่ขา ด้านหลังเป็นยันดวงค่ะพี่ปู่โตะวัดประดู่ฉิมพลีนะคะพี่นะ มีการฝังตะกรุด1ดอกตรงใต้ฐานนะคะพี่นี่ค่ะ มีตะกรุด1ดอกนะคะพี่จ๋าเก่าๆเลยค่ะพี่ พระปิดตาหลวงปู่โตะนะคะพี่ขา400 บาท3องค์ 1,000 นะพี่นะนี่เลยค่ะพี่หมายเลขที่28ค่ะอ่ะ29นะคะพี่ขาเป็นพระ สมเด็จพิมพ์สามเหลี่ยมค่ะพี่ นี่ค่ะสมเด็จพิมพ์สามเหลี่ยมเก่าสวยค่ะ นี่นะคะพี่เก่าๆแบบนี้นะคะพี่ขาสมเด็จพิมพ์สามเหลี่ยมค่ะ แบ่งปันพี่ FC นะพี่นะ400 บาทค่ะ3องค์ 1,000 นะพี่นะ นี่นะคะพี่หมายเลข30ค่ะ เหรียญหลวงพ่อรวยนะคะพี่ขาเหรียญหลวงพ่อรวยรุ่นซื้อที่ดินค่ะ เป็นเหรียญแบบว่ายังดูสวยนะคะพี่นะ เป็นเหรียญยังดูสวยนะคะพี่ขา หลวงพ่อรวยรุ่นซื้อที่ดินค่ะ นี่ค่ะพี่จ๋าผิวบางจุดยังวิ้งอยู่นะพี่นะบางจุดยังมีผิววิ้งอยู่ค่ะ แบ่งปันพี่ FC นะคะพี่จ๋าแบ่งปันอยู่ที่400 บาทนะคะพี่นะ3องค์ 1,000 ค่ะเหรียญหลวงพ่อรวยรุ่นซื้อที่ดินแบ่งปันอยู่400 บาทค่ะ หมายเลขที่30นะคะ31ค่ะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะคะพี่นะนี่ค่ะ เหรียญหลวงพ่อกลั่นวัดพระญาตินะคะพี่นะ นี่นะคะ เก่าสวยค่ะพี่เหรียญหลวงพ่อกลั่นนะคะพี่นะ วัดพระญาติเป็นเหรียญเก่าๆนะคะพี่นะสภาพก็ผ่านการใช้งานประมาณนี้ค่ะ แบ่งปันพี่ FC เลยค่ะพี่หลวงพ่อกันวัดพระญาติ400 บาทค่ะอ่ะหมายเลขที่32นะคะพี่ เป็นเหรียญพ่อท่านคล้ายนะคะพี่นั่นเหรียญหันข้างพ่อท่านคล้ายค่ะพี่ เก่าๆนะคะพี่ขานครราชสีมานะพี่นะ เหรียญหันข้างพ่อท่านคล้ายค่ะ เป็นเหรียญเก่าๆนะคะพี่ขา ปีพ.ศ. 2500ค่ะพี่ เหรียญหันข้างนะคะพี่นะเป็นเหรียญหันข้างพ่อท่านคล้ายพ.ศ. 2501ค่ะ แบ่งปันที่พี่ FC อยู่ที่400 บาทนะคะพี่นะหมายเลข32เป็นสมเด็จเก่าค่ะ นี่ค่ะพี่ๆสมเด็จเก่านะคะพี่จ๋าแบ่งปันพี่พี่ FC อยู่400 บาท3องค์ 1,000 ค่ะ ถูกใจสนใจสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะ1องค์2องค์ส่งทุกรายการนะคะพี่นะ สมเด็จเก่านะคะพี่ขาแบ่งปันเลยค่ะพี่ๆที่400 บาทค่ะพี่องค์นี้เป็นหมายเลข33นะคะพี่นะสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามานะคะพี่ขาต้องการรูปถ่ายเพิ่มเติมเนาะพี่เนาะเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์กันเข้ามาไลน์แม่บ้านชื่อโรสนะพี่นะ สระโอรอเรือสอเสือค่ะพี่ติดต่อกันเข้ามาจ้า หมายเลข33นะคะพี่400 บาทค่ะ34นะพี่นะ เป็นสมเด็จเก่าเช่นกันค่ะพี่เก่าๆเลยค่ะ นี่เป็นสมเด็จเก่าหมายเลขที่34ค่ะพี่ แบ่งปันพี่พี่ FC นะคะพี่จ๋า แบ่งปันนะพี่นะนี่ค่ะสมเด็จเก่าหมายเลข34 400 บาทค่ะ35นะคะพี่นี่เลยค่ะมาแบบนี้นะคะพี่ขาเก่าๆค่ะ นี่นะคะพี่นะสมเด็จเก่าหมายเลขที่35ค่ะพี่400 บาทนะคะพี่จ๋า3องค์ 1,000 ค่ะพี่ๆที่ถูกใจสนใจสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามานะคะพี่1องค์2องค์แม่บ้านส่งให้ทุกรายการจ้ะ นี่นะคะพี่หมายเลข36ค่ะเป็น พระผงสมเด็จโตนะคะพี่ขานี่นะพี่นะ เอามันมาแบบนี้นะคะพี่ขานี่ค่ะพี่เก่าๆนะคะพี่นะ พระผงสมเด็จโตค่ะพี่จ๋าสอบถามเจ้าของเขามานะพี่นะ ข้อมูลเขาบอกมาประมาณนี้นะคะพี่นะ เบาๆค่ะพี่เป็นพระเนื้อผงนะคะพี่นะ สมเด็จโตนะคะพี่ขา400 บาท3องค์ 1,000 ค่ะพี่ๆอ่ะฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยนะคะพี่ๆแม่บ้านนะคะพี่ขาขอกราบขอบพระคุณทุกสายเรียกเข้าทุกรายการตอบรับค่ะ ทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้แม่บ้านนะคะพี่ขา กราบขอบพระคุณพี่ๆ FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะอ่ะวันนี้ก็นะคะพี่สำหรับช่องทางในการติดต่อนะคะ 0849158065 ค่ะมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะพี่นะ สนใจนะคะพี่สามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะ1องค์2องค์แม่บ้านส่งทุกรายการนะคะอ่ะเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์แอดไลน์กันเข้ามาค่ะ ยังไงก็รบกวนพี่ๆดูให้ใช่ดูให้ชอบคิดให้ดีตัดสินใจให้ดีก่อนปิดจ้ะวันนี้ถ้าแม่บ้านพูดผิดทำอะไรไม่ถูกต้องหรือรูปภาพไม่ชัดเจนนะคะพี่ขากราบขอโทษขออภัยค่ะขอจบคลิป EP แบ่งปันยามเย็นไว้เพียงเท่านี้สวัสดีจ้า